ขวัญ
นี่ก็สูตรขวัญลุงง่า บ้านนาอ่าง ตำบลนาตาล
คืนมาขวัญ
อายุ 71 ปี เมียอายุ 68 ปี เอื้อยนางซ้อย เป็นเอื้อยอายุ 73 ปี
คืนมาขวัญเจ้าอยู่แอ่นสายตาให้คืนมาขวัญ
สวดขวัญ สวดขวัญประจำปี ให้อยู่ดีมีแฮง อายุมั่นขวัญยืน
ดอมมินให้คืนมาขวัญไปอยู่ผู้เถื่อนสร้างให้
ผูกแขนตั้งแต่อายุ 60 ปีขึ้นไปได้ ประเพณีคนอีสานบ้านเฮา
สองนางให้คืนมา
ให้อยู่ดีมีแฮงเนาะ
ขวัญไปอยู่ดอม นางสี่หัวหาเก้าให้คืนมา ว่ามาเยอะขวัญเอ๋ยมานุ่งเสื้อผ้าผืนใหม่แต่งท่าหาบเจ้าสาวขวัญเตตาลาสะสวาโหมอายุโพยภัย อันตรายจากได้หายเสียวันนี้
เสียงสวดตะหมอเพิ่นล่ะ ตะหมอสุรเดช คนบ้านอ่าง สวดขวัญ
ต้มและของหวาน
สวดขวัญให้อยู่ดีมีแฮง
น้ำและข้าวอ่อน
คนอีสานบ้านเฮาเขาเจ้าเฮ็ดแบบนี้แล้ว แต่ละปี ผู้ใดอายุ 60 ปีขึ้นได้จั่งเฮ็ดได้
เป็นผีดอมพื้นให้
ไปว่า 60 เฮ็ดบ่ได้ได้ นี่ลุงง่า ที่ไปเห็นถ้ำทอง เห็นพระทองคำ ตอนสมัยเป็นบ่าวได้ นี่ล่ะ
จำลื่นขันห้า
พายพระทองคำมาแล้วก็ มาแล้วเฒ่าแก่เขาเจ้าให้ก็ไปส่งคืน
ส่งเสื้อผ้า
ว่าจะถ้ำภูโล้นบ้านนาอ่างเนาะ นี่แหละ คนที่ประสบเหตุจริงไปเห็นพระถ้ำทอง ไปเห็นถ้ำทอง เอาพระทองคำมาแล้วก็ไปส่งให้เจ้าที่เจ้าทางเพิ่นล่ะ
มาส่งอนาคตาวงศาแต่งไว้ ถ้าอย่าได้หลงเข้า
นี่ล่ะ สวด
ป่าเลของ
การสวด
ให้เจ้าคืนมามั่นแสนปี
ให้พรให้เจ้าของบ้านอยู่ดีมีแฮง ในฐานะอายุหลาย อายุ 71 ปี เริ่มผูกแขนประจำปีตั้งแต่อายุ 60 ปีขึ้น ผูกมานี่ก็ได้แต่อายุ 60 แล้วจนฮอดอายุ 71 ปีแล้วได้ลุงง่า อ้ายผู้ข้าเนี่ย อ้ายป๋าทองคำ วงอยู่นี่ล่ะ มื้อนี้ก็เลยเอาเรื่องจริงผ่านจอมาให้เบิ่งเรื่องสวดขวัญประจำปี
ป่าไร่ก็ให้ไปนำมาขวัญหัวตกป่า
นี่ล่ะ การสวดขวัญของเพิ่น
เอิ้นเฮียกเอาว่ามาเยือขวัญเอ้
มาเด้อขวัญเด้อ ไปอยู่ไฮ่อยู่นา ไปอยู่ภูเขาลูกใดก็ให้มาอยู่เฮือนอยู่ซานได้ลุงง่าเอ้ย
เฮาให้
ให้มานอนอยู่เฮือนอยู่ซานได้ จะไปให้ไปได้นี่ได้
อยู่โฮงผู้แทนเฒ่าให้เอามา วันนี้ขวัญหัวไปขึ้นโฮงเจ้าแทนให้มาวันนี้ขวัญ
นี่ไผบ่เคยเห็นประเพณีคนอีสานบ้านเฮานะ ผู้ข้าป๋าทองคำ เอาเรื่องจริงผ่านจอมาให้เบิ่งเรื่องสูตรขวัญลุงง่าอายุ 71 ปีแล้ว